อ่าสวัสดีครับผม นี่ก็อยู่กับภูผานะครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ก็มีลูกค้านะผมหลายท่านสอบถามมานะครับ ว่าเล่นรถมือสองเราจะมั่นใจได้ยังไง นะครับผมลูกค้านะครับผมให้แนะนำหน่อยนะครับผมจัดให้นะครับ แล้วก็มีเคล็ดลับนะครับผมในการเลือกรถมือสอง นะครับผมมาแจ้งลูกค้านะครับอ่าหลักๆเลยเราดูปีรถนะครับผมปีรถคันนี้ อ่าอย่างเช่นคันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับตัวนี้ก็ รถมาจาก ไหนเอ่ยกำแพงเพชรนะครับอ่ารถปีหกห้านะครับผมก็ต้องเป็นตัวใหม่ล่าสุดตัว เอส พี นะครับอันนี้ก็เป็นตัว เอส พี นะครับชั่วโมงการใช้งานก็แปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ อ่าหลักๆเราดูสีน็อตนี่ครับผมติดๆยังสีเดิมๆนะครับอ่าอันนี้ก็ทีมช่างนะครับผม เดี๋ยวดูชั่วโมงการใช้งานนะครับ นี่คันนี้แปดร้อยนะครับผมแปดสิบเก้าชั่วโมง นะครับผม นะครับผมอันนี้ก็ ดูตรงนี้นะครับผมอ่าตรงเพลาหน้านะครับยังไม่เคยแกะนะครับถ้าเป็นตัวสี่สิบเนี่ยก็จะเป็นนะครับผม อ่าแขนลูกหมากแบบนี้นะครับ อ่าไม่เหมือนห้าสิบ อ่าอันนี้ก็ใบดัน นะครับ ยังสวยๆ อ่าใช้งานได้ยางนะครับผมอ่าแปดร้อยชั่วโมงยาง เหมาะสมกันไหมก็ ถือว่าใช้งานมาพอสมควรนะครับแต่ว่าเครื่อง อ่านี่เราดูตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับตรงรอยต่อเนี่ยครับยังไม่เคยแกะนะครับผมดูห้องคัดกัน นะแปดร้อยชั่วโมงยังไม่เคยแกะครับนี่ครับ นี่ครับยังเดิมๆมาจากโรงงาน อ่า สีน็อตโอ้คันนี้ถือว่าน่าจะทำนาแห้งมานะครับ โอเคเดี๋ยวภูผาไปลองรถให้ดูนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาลองรถกันดูสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นคานบนนะครับ ก็เหมาะสำหรับกับลูกค้านะครับผมที่ ทำนาปีนาปังนะครับ ตัวนี้ก็จะข้ามคันแทนาง่ายนะครับ หรือว่าจะไปทำไร่มันก็ได้ อันนี้ก็ นะครับจะยกล่องได้สวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาถอดใบดันดินด้วยนะครับ อ่าคันนี้ราคาเงินสดนะครับผมเราก็ขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท นะครับ สามารถดาวได้ดาวอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เราได้อุปกรณ์อะไรบ้างก็จะเป็นตัวรถ นะครับใบดันดิน นะครับผมแล้วก็พานตัวนี้นะครับเครื่อง ควันไม่ขาวนะครับผมตัวนี้เครื่องแน่นนะครับ อ่าโอเค ถ้าว่าสนใจก็ติดต่อหาภูผาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง นะครับ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามห้าสี่ ถ้าว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ